ว่าอีเจียมมันท้อง
นี่เจียมท้อง จริงหรือเปล่าเนี่ยพ่อ
กูจะโกหกมึงทำไมอ่ะ
พ่อ ในบ้านนี้มีผู้ชายสองคน แกเป็นผัวไอ้เจียมเหรอพ่อ
ส้นตีนเนี่ยมันลูกกู เจียม
จ้าพ่อ
เอ็งรักพ่อไหม
รักสิจ้า
มึงคิดถึงแม่มึงไหม
คิดถึงจ้า
จะพ่อจะเล่าให้ฟังลูก แต่ก่อนนะ พ่อกับแม่เองเนี่ยกว่าจะได้เสียเป็นผัวเมียกันนะ พ่อนี่ตามจีบตามง้อ ตามตื้อแม่เอง ใช้เวลาหลายปีลูก กว่าพ่อจะได้ใจแม่มึงมาเนี่ยนะ พ่อตามจีบทุกสิ่งทุกอย่าง จนแม่มึงใจอ่อนให้พ่อไปสู่ของกับพ่อแม่เขา พ่อมันจนลูก อาชีพก็ล่าสัตว์ไปวันวันหนึ่ง จะมีเงินไปกองให้เขามันคงเป็นไปไม่ได้ แต่พ่อแม่เขาใจดี เขาขอแค่อีโต้เหน็บหลังไปเล่มเดียว เพื่อเป็นการยืนยันว่าดูแลลูกสาวเขาได้ พ่อแม่สรุปเขายกให้ลูก ตบแต่งอยู่กินเป็นผัวเมียกันจนมีเองสองคนเนี่ย ที่พ่อเราให้ฟังพ่อไม่ใช่อย่างงี้นะเจมนะ ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ย เขารักนวลสงวนตัวลูก กว่าจะได้เสียกับใครแต่ละคน เขาต้องสืบดูลำคำดูหน่อลูก ว่าผู้ชายคนนั้นมันจริงใจกับเราไหม ผู้ชายคนนั้นมันจะเลี้ยงดูมึงได้ไหม แต่มาวันนี้ มึงท้องไม่มีพ่อ มึงรู้ไหมกูอายแค่ไหนเจม
พ่อใจเย็นพ่อ มันรู้แกแล้วเนี่ย
เจียมขอโทษ เจียมขอโทษจ้ะพ่อ
บ้านเหนือบ้านใต้เขารู้หมดแล้ว
หนูขอโทษ
มึงจะให้กูเอาหน้าไว้ไหน
เจียมขอโทษนะพ่อ เจียมผิดเองที่ทำให้พ่อกับพี่จวนต้องอับอายชาวบ้านเขา
มึงตอบกูสิกูเลี้ยงมึงไม่ดีเหรอ มึงบอกกูมาอีเจียม ใครเป็นพ่อของเด็ก มึงบอกกูสิ
อีเจียม มึงก็ยอมรับเข้าไปสิวะ ว่ามึงได้ผัวแกอะ
แล้วโดนส้นตีนอะ อีเจียม มึงพูดมา
เจียมบอกไม่ได้จ้ะพ่อ
มึงบอกไม่ได้ มึงพูดคำเดียวมึงบอกไม่ได้มึงตอบกูสิมึงตอบกู
พ่อ
มึงตอบกู
ใจเย็นๆสิพ่อ
มึงตอบกู
อะไรของแกเนี่ย
กูอายเขา
เจียมขอโทษพ่อ
มีลูกสาวคนเดียวแต่ท้องไม่มีพ่อ มึงใช้อะไรคิด สมองมึงมีหรือเปล่า ใช่สิ กูเลี้ยงมึงไม่ดีไง ตั้งแต่แม่มึงตายไปมีใครกูเลี้ยงมึง แต่กูคงเลี้ยงมึงไม่ดีพอไอ้เจียม
ไม่ใช่นะพ่อ
มึงชิงสุกก่อนหาม มึงสารภาพมาสักใครเป็นผัวของมึง
เจียมบอกพ่อไม่ได้ ต่อให้วันนี้พ่อจะฆ่าเจียมไม่ตายเจียมก็บอกพ่อไม่ได้หรอกจ้ะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
ต่อให้พ่อฆ่าฉันให้ตายตรงนี้ฉันก็บอกพ่อไม่ได้จ้ะ
ต่อให้พ่อฆ่ามึงให้ตายมึงก็บอกไม่ได้ มึงยังจะปิดบังอยู่ใช่ไหม วันนี้แหละ กูจะผ่าท้องมึงเอาเด็กมาดูซิว่าหน้ามันจะเหมือนใคร
พ่ออย่าพ่ออย่า
มึงห้ามกูไปจวน
ผมยอมรับก็ได้พ่อ
ยอมรับอะไร
ผมนี่แหละ คือพ่อของเด็กท้องไอ้เจียม
พี่จวน
ไอ้ชั่ว
ไอ้จวนตัดสินใจสารภาพเพื่อรักษาชีวิตน้องสาวของเขาเอาไว้ ถ้าขืนเขาไม่รับสารภาพ ไอ้เจียมต้องตายคามือพ่ออย่างแน่นอนครับ
ไอ้จวน
ครับพ่อ ผมนี่แหละพ่อผมยอมรับก็ได้ พ่อไม่ต้องไปแค้นเอาความจริงจากมันหรอก ผมเป็นผัวมันเอง
กูเลี้ยงพวกมึงไม่ดีใช่ไหม พี่ได้น้องน้องได้พี่ สัญชาติหมาชัดๆ ไป ไปซะ หญิงก็ชั่วผู้ชายก็เลว มึงจำคำกูไว้นะ
พ่อ
กู ไม่มีลูกอย่างพวกมึง ถ้ากูตายก็ไม่ต้องไปเผาภู
พ่อ
นู่นประตูบ้าน มึงออกจากบ้านกูไป
พ่อ
ไป
สิ้นคำสุดท้ายของตาจอม สองพี่น้องก็ไม่สามารถกั้นน้ำตาเอาไว้ได้แม้แต่ชายคาที่อาศัยก็ไม่เหลืออยู่
มึงไปซะ
ไอ้จวนกับเจียมใจจะทำอย่างไรต่อไปครับ
เจียมต้อง อึดอัด แน่น อยู่ในอก ชะตา มาตกที่อับ มันสุดแสน
ไป
จะแค้นคำไม่อยากจะรับบอกเล่า ใคร จะบอกชื่อผัว เพียงก็กลัวเสียชื่อ กลัวคนทั้งเมือง เอาเรื่องไปลือ จะต้องพาชื่อ อับเฉา ถึงพ่อจะเชือดจะเลือดหยด เจียมก็ ต้องอดทนเอา พี่จวนไปทำแบบนี้ทำไมล่ะพี่ พี่ทำแบบนี้ทำไม
ไปไปอยู่กู ยังไงมึงก็เป็นน้องกูกูไม่ทิ้งมึงหรอกกูจะดูแลมึงเองแล้วก็ดูแลลูกในท้องมึงเอง ไปกับกูอีเจียม